สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมา ส่องตัวเลขนะครับ หรือว่ามาหาโชคลาภนะครับกับพระอาจารย์ที่เคยให้สี่หกแล้วก็เข้าไปเต็มๆให้เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวสี่หกเข้าไปเต็มๆถูกกันระเนระนาดเลยนะครับแอดก็เคยลงคลิปให้ท่านดูแล้วนะครับมางวดนี้ท่านก็ได้ให้ แนวทางไว้นะครับแต่จะเป็นเลขสูตรนะครับจะเป็นเลขสูตร เดี๋ยวก็ติดตามกันนะครับว่าจะมีตัวไหนถูกใจท่านหรือเปล่าหรือว่าท่านผู้ชมมีในใจแล้ว
เอาสิ
แล้วมาดูว่ามันจะมีตัวเลขในใจของท่านหรือเปล่านะครับ ใส่ขอเบิ้งนะครับไอ้ที่อาจารย์เฮ็ดได้ครับ นี่ครับ เป็นงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสามนะครับ สำหรับตัวเลขนี้เป็นตัวเลขสูตรนะครับตัวเลขสูตร ตัวเลขสูตร เด่นบนก็จะมีแปดศูนย์หนึ่งนะครับแปดศูนย์หนึ่ง นะครับ แปดศูนย์หนึ่งถ้าจับคู่ออกมาก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดสองแปด นะครับ ตัวเลขที่ อาจารย์ท่านจับให้ก็จะมีหนึ่งเก้าสามหนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์ ถ้าจะเน้นเน้นหนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับ เด่นสามตัวนี้ที่เด่นมีเก้าสามหกนี่เด่นอันใดครับเนี่ย
เน้นไปเลยหกกัน
อ๋อตัวนี้ น่าจะเป็นลางบ่ครับ เป็นเป็นลางบ่หรือ หรือตัวเด่นให้เน้นนะครับ ก็จะมีที่จับคู่แล้วนะครับที่เด่นเก้าสามหกนะครับก็จะมีสามเก้า สามห้า เจ็ดสาม สามหนึ่ง ศูนย์หกเน้นนะครับเน้นหกสองกับเจ็ดเก้านะครับ ชุดรวมนะครับส่วนชุดรวมบนล่างนะครับ ชุดรวมบนล่าง ก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ สามหนึ่ง สองศูนย์ หกสอง แล้วก็เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ด สองแปด สี่เจ็ดครับ ถ้าเน้นก็เน้นสองแปดและก็เจ็ดเก้านะครับ ทั้งบนล่างทั้งบนทั้งล่างครับ
แม่นทั้งบนทั้งล่างสองตัว
สองตัวนี่
เน้นเลยสองคู่เท่านั้นนะฟันไป
เน้นสองคู่นะครับ
อันนั้นตามสูตรเนาะ
อันนี้เป็นเป็นเป็นสูตรมาก่อนนะครับเป็นเป็นสูตรนะครับที่ที่บอกว่าเด่นบน
เน้นเลยไม่ต้องไปเน้นหลายคู่สองตัว
ที่มีแปดศูนย์หนึ่งแล้วก็เด่นเก้าสามหกนี้เป็นเป็นสูตรนะครับพอรวมสูตรลงมาแล้วนะครับรวมสูตรลงมาแล้ว
เด็กเด่นมันบอกครับ
ก็จะมาเน้นนะครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมนะครับพี่น้องสมาชิกช่องของเราก็เน้นไปที่สองแปดและก็เจ็ดเก้าเลยนะครับคล้ายๆกับเม็ดเดียวสี่หกนะครับ ท่านก็เน้นเอาเลยนะครับสำหรับผู้ทุนน้อยนะครับไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ ลงทุนน้อยๆแต่ไปแล้วต้องกลับนะครับห้ามไปหลับนอนค้างคืนที่ไหนไปแล้วต้องกลับนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นมาได้เหมือนกันเพราะว่าการคำนวณมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ
อืม
ถ้าจะเน้นก็เน้นสองแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะครับตัวอื่นไม่ต้องมองก็ได้
อืม
นะครับไปกลับด้วยนะครับไปแล้วกลับห้ามไปหลับกลางทาง ไปแล้วรีบกลับนะครับ ก็ยังโชคดีที่เราได้แต่หัววันหน่อยนะครับ ถ้าเจอ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไหนก็ลองเก็บไว้สักชุดสองชุดนะครับเพื่อเป็นโชคลาภของ ท่านผู้ชมนะครับสมาชิกช่องพี่น้องของเรา นะครับ งวดนี้บ่ได้ฝันนะบ่ครับมีเลขฝันบ่ครับ
นั่นแหละ
มีความฝันบ่
สองคู่นั่นแหละจะเอาไปเน้นนะ
โอ้เน้นสองแปดกับเจ็ดเก้านี่บ่
แมน
แสดงว่าความฝันมาเข้ากับเลขสูตรนี่นี่แม่นบ่ครับ
แมนเขาสูตรพอดีเลย
อ๋อ
เน้นเลยสองแปดกับเจ็ดเก้า
หมายถึงว่าบ่พลาดไง
เอาฝันว่าจังไดครับ
วางเขากับสูตรได้เนี่ยเขา
คือคือสิมาเข้ากับเลขสูตรครับแค่
ห้อยฟันเป็นตัวรถบ่ได้ฟันเป็นเรียงเป็นเล่าเนาะ
ฝัน โอ้ฝันเห็นโตเลยบ่ครับ
ฟันว่าแล้วฟันก็อย่ามาให้มาบอกไปเสนอมัน
โอ้ฝันว่ามีคนมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ
เสนอ
ฝันว่ามีคนมาบอกเป็นเป็นเลขสองแปดกับเจ็ดเก้านะครับอันนี้บ่ได้เน้นว่าตัวใดล่างตัวใดบนเด้อพี่น้องเด้อมีสองคู่ไปกลับก็จะเป็นสี่ คู่นะครับ
อืม
ถ้าไม่มั่นใจก็สลับทั้งสี่ตัวนะครับจับเวียนไปเป็นหกหางเก้าหางนะครับก็ยังได้
อืม
แต่ที่เน้นๆนะครับเป็นหลักมาแล้วคือสองแปดเจ็ดเก้านะครับเราจะสองเก้าสองเจ็ดก็ได้หรือจะแปดเก้าแปดเจ็ดก็ได้นะครับ สิ่งมีอยู่ในจำนวนสี่ตัวเดียวนะ เห็นไหมครับ
อืม สี่ตัว
อยู่ในนี่แหละแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้เป็นหนังสี่เด้อพี่น้องเด้อ
เน้นสองแปด ฟันสุดเดียวกับสองแปด
เน้น ฟันมาเลยสองแปดนะครับฟันธงนะครับ
โอ้ย
อาจารย์ท่านฟันธงให้นะครับเป็นสองแปดและก็เจ็ดเก้า
ช่วงหาลอตเตอรี่เพื่อนสายเลยค่ะอาจารย์
ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
นะครับ ก็ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นเพียงแนวทางเด้อนะครับ เป็นเลขสูตรนะครับเป็นสูตรการคำนวณ พอดีก็มาประจวบเหมาะกับความฝันของอาจารย์นะครับ ท่านก็เน้นให้สองแปดและเจ็ดเก้านะครับ เข้ามาทั้งฝันทั้งสูตร ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับเผื่อเป็นโชคลาภของเรา ถ้าไม่เป็นโชคลาภก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังนะครับเอามานำเสนอให้ท่านพิจารณานะครับอยู่ที่ดุลพินิจของท่าน นะครับพี่น้องทุกคน
เน้นไปที่เลขเด่นมันนี่ยามเขาซื้อนี่ต้องติดไว้นะ
โอ้กับเวลาซื้อนี่ต้องติดเด่นน้ำนี่ครับเน้นติดเด่นน้ำครับ
งานบนนี่ต้องติดแปดกับศูนย์กับหนึ่งไว้นะ
ติดติดไว้นะครับ อ๋อ
ถ้าสมมติว่าบ่ซื้อในสูตรเลย
ถ้าไม่ซื้อในสูตรจะจับคู่เองก็เน้น
ซื้อเด่นไว้ เออถ้าเจ้ามีเลขเด่นก็มาใส่ในเลขเด่นนี่สินะ
ตัวเด่นนะครับ สมมุติว่าท่านชอบห้าก็แปดห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าได้นะครับ
มันเด่นมัน ส่วนมากมันเข่าไหมก็จะทำ
ชอบคนละตัวแล้วก็จับเลขเด่นไปใส่นะครับ
เลขสูตร
เด่นคือศูนย์
เน้นบนนี่กับ
เออคือแปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่งนี่
นะครับ
ขันมาหกเอาหกมาใส่
ค่ะ
เรื่องอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยนะครับขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วย ว่าเราจะมีโชคไหมดวงบางท่านบางคนก็ไม่เหมือนกันแต่ละวันก็ไม่เหมือนเดิมนะครับดวงของคนเรา มันจะไม่เท่ากันและจะไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ละวัน
ล่างกับเก้ากับสามกับหกอย่าลืมมาหกยังมาคือเก่า มันติดในสูตรเนี่ย
อืม
ค่ะค่ะ
พลังนี่เน้นหกเลย กับสาม
อ๋อ
เดี๋ยว
เน้นหกสามมีก็ได้นะครับ
เนี่ย
อืม
ข้อสอนมันอาจจะไม่
อืม เอออาทิทิ้งทวนก็ได้นะครับเนาะเลขวสเนาะ
กี้นี่
เรามันจะไม่เท่ากันและจะไม่เหมือนเดิมนะครับแต่ละวัน
ล่างกับเก้ากับสามกับหกอย่าลืมมาหกยังมาคือเก่า
อืม
มันติดในสูตรเนี่ย
ค่ะค่ะ
พลังนี่เน้นหกเลย กับสาม
อ๋อ
เดี๋ยว
เน้นหกสามมีก็ได้นะครับ
เนี่ย
อืม
ข้อสอนมันอาจจะไม่
อืม เอออาทิทิ้งทวนก็ได้นะครับเนาะเลขวสเนาะ
กี้นี่พอสมาค่ะอาจารย์หกสี่ไงมันมาก่อนไง
เลขหกสามเนี่ย หกสี่
เออน่าจะหกสามอาจารย์แม่นแม่นแม่น
ก็มา อาจจะอาจจะส่งไทาย
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อาจจะส่งไทายก็เป็นได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อนะครับบางคนกับบ่เชื่อคืองวดที่แล้วนี่บางคนกับบ่เชื่อนะครับเพิ่นเขียนให้สี่หกโอ้ยก็ว่าเพิ่นไล่เนาะ
ค่ะ ออกมาสี่หก
ผู้จังนึงก็ถือไปซื้อบ่ซื้อนะครับอ่านี่สิละดวงของเฮา
ค่ะเป็นน้ำดวง
อืม
เป็นน้ำดวงน้ำนะครับขนาดเด้ให้เขียนให้เด้ให้เอาไปแล้วก็บ่ซื้อ
เนาะ อื
นะครับ
ม
นี่สิละดวงนะครับทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะครับ
เนี่ยของหลวงวาสนาของ
ขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเราจะมีบุญวาสนาต่อกันไหม
หัวก้อนนี่
เด้ให้กับมือกับบ่ซื้อปฏิ
นะครับ
โอ้ย
อืม
แม่นั่งเฝ้าอยู่กับพ่อเอาเด้ครับบางเทื่อ
เขียน
อืม
เลขออกจะมาถามว่าตัวใดอยู่บอกว่าติ
ให้นี่ห้าศูนย์สี่ หมดว่า
คือคือคือว่าเพิ่นบ่มักกันนะ บ่มักแล้วเขียนให้แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าก็เอาด้วยความจำจำใจนะรักษาน้ำใจซื่อ
ค่ะ
เออบัดมันออกมาเต้นห้องอยู่วันนี้
เนาะ
เป็นจังซั่นส่วนมากนะครับ
อืม อืม
ห้าสิบห้าสิบไป แต่ว่าคนที่โชคดีไปงวดที่แล้วนะครับก็
โอ้มันออกสี่ศูนย์สี่
มารวมทำบุญกันเด้อพี่น้องนะครับ
ถ้าแม่นคนที่มีบุญบ่เขียนไปนี่บ่สี่ศูนย์สี่นี่ซื้อไว้จักบาทนึง
ค่ะ
ผมก็มีครูบาอาจารย์หลาย
ก็ยังได้แปดร้อย
แม่นค่ะ
หลายที่นะครับหลายสำนัก ผมก็มีครูบาอาจารย์หลายสำนักเดี๋ยวผมจะตั้งชื่ออาจารย์ผู้นี้ว่าอาจารย์สี่หกเด้อเพราะว่าเขาเต็มนะครับคำว่าอาจารย์สี่หกคือเป็นอาจารย์ผู้นี้นะครับเป็นเลขสูตรนะครับบางเทื่อเพิ่นกับฝันกับความฝันกับเขากับเลขสูตรพร้อม
เอาเต็มเนาะ แม่น
อ่า คันคือจัง ผมตั้งนั่นละ อาจารย์หกหกหนึ่งนั่นแหละนะครับครับพี่น้องทั้งสิจำได้
อืม
อาจารย์ผู้นี้ผมจะตั้งชื่อว่าอาจารย์สี่หกเด้อ พี่ต้องจำไว้เด้อกันว่าอาจารย์สี่หกสิเป็นเลขสูตรแนวนี้นะครับแล้วก็สิบางเทื่อก็สิมีความฝัน
ตรงกันเนาะ
เข้ามา เพิ่มเข้ามาอีกนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้นับไปพิจารณาครับ คันเบ้าดูอะไรพี่น้องก็สิหนวกหูเนาะให้เบิ่งไปเรื่อยๆเอา เบิ่งเอานะครับบางท่านบางคนก็บอกว่า ไม่ชัดเลย มองไม่ชัดเลย เข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ อันนี้ใกล้ครับสุดสุดแล้วครับ
อืม
บางท่านก็บอกว่าเอาปากกาแดงเขียนแน่ว่าสั้นปากกาแดงเขียนนะแห้งสีไล่ตาเนาะพี่น้องเนาะกันเป็นเมจิกมันก็ดิซึมใส่แผ่นราง มันก็สิเป็นการลำบากเพื่อนเพราะว่าสมมติกับแพงกันพี่น้อง อยากได้
แคปไว้ไปซุ่มก็ได้ตัวถ้าผู้ฉลาด
กันพี่น้องอยากได้ชัดก็นี่ก็ซื้อปากกามาเด้อซื้อสมุด <laughs> เออ เออ
ถ้าผู้ฉลาดแคปไว้แล้วก็ไปซุ่มเบิ่ง
แคปหน้าจอครับแคปหน้าจอเบิ้งนะครับ
เออ ค่ะ
บางคนก็ว่าแคปบ่ทันโอ้คือที่ซ่าครับแค่แคปบ่ทันเพราะว่าผมปล่อยเท่าละนาทีสองนาทีอยู่ครับปล่อยเห็นชัดๆนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับให้พี่น้องได้ เลือกชมแล้วก็นำไปพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นโชคลาภนะครับเนาะคันว่าเป็นโชคลาภก็ถือว่าเอามาเว้าสู้กันฟังนะครับหาแต่แนวดีๆมาสู้กันเบิ่ง นะครับเพื่อไปสกิด เส้นของเขาเพื่อเป็นโชคลาภของเขาผู้ใดสิฮู้ได้ว่าดีไม่ดีท่านอาจจะเป็นเศรษฐีในข้ามคืนก็เป็นได้นะครับกับตัวเลขนี้นะครับจำไว้ให้ดีนะครับจดไว้ด้วยนะครับตัวเลขสองแปดและก็เจ็ดเก้านะครับทั้งบนล่างนะครับรวมเลยไม่แยกนะครับ
ให้เน้นนะเจ็ดแปดสองเก้า
เน้นๆเลยครับเน้นๆเลยนะครับ
เศรษฐีภายในพริบตา
ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อ หวังว่าเราคงจะมีบุญต่อกันเด้อ โซโซกันมันพี่น้องโซโซกันมัน